ใช่เลยครับ เมื่อก่อนผมเห็นการตื้อของง้อชวนจากตัวแทนประกัน จนกระทั่งผมเข้ามา นี่มันยุคใหม่แล้วครับ ยุคของการเป็นที่ปรึกษาการเงินอย่างแท้จริง ยุคของการช่วยเหลืออย่างแท้จริง ไม่มีแล้วครับ ง้อขอตื้อชวน
หมดยุคของการขอการตื้อแล้วค่ะ ขอเดียวก็คือขอให้ทุกๆครอบครัวนะคะ รู้จักการวางแผนการเงิน เพื่อที่จะอุดรอยรั่วทางการเงินของทุกๆบ้านค่ะ
เมื่อก่อนผมก็คิดแบบนั้นครับ แต่ทีมงานของเราโฟกัสการออกไปช่วยเหลือคนไปวางแผนการเงิน ไม่ใช่การทำยอดนะครับ
นิ้งทำงานเป็นเซลล์มาตลอดค่ะ แต่ว่าตั้งแต่เข้ามาในงานเนี้ยนิ้งไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นเซลล์เลย พอทุกครั้งที่ออกไปเจอลูกค้านิ้งไม่เคยขายเพื่อทำยอดเลยค่ะ แต่นิ้งออกไปวางแผนตามความต้องการแล้วก็ความพอดีของลูกค้าที่ทุกคนอยากได้จริงๆค่ะ
ทุกคนทำได้แน่นอนค่ะ เพราะว่ากุ๊กกิ๊กก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ได้เข้ามาเรียนรู้ทักษะทางด้านการพูด ความรู้ทางด้านการเงิน จนสามารถนำเอาความรู้ออกไปช่วยเหลือผู้อื่นได้ค่ะ
อาชีพนี้ไม่จำเป็นต้องพูดเก่งค่ะ แค่เราให้คำแนะนำให้คำปรึกษากับลูกค้าได้ ซึ่งป่านเชื่อว่าใครๆก็สามารถที่จะมาเรียนรู้ตรงนี้ได้ค่ะ
ที่ปรึกษาการเงินเราทำงานรอบด้านเลยครับ ตั้งแต่เข้าใจลูกค้า รู้จักลูกค้า วางแผนการเงินให้ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นการลงทุน การเกษียณ ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ แล้วเราก็ต้องติดตามผลการทำงานของเราด้วยนะครับ
จบดนตรีสากลค่ะ แล้วก็เป็นครูสอนดนตรี รับถ่ายรูป รับตัดวิดีโอ แล้วก็ขายของออนไลน์ค่ะ
จบจากวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ต่อด้วย MBA แล้วก็ทำงานด้านคอมพิวเตอร์ครับ
ก็เริ่มต้นทำงานเป็นเซลล์อยู่เกือบ 3 ปีค่ะ ก็ขายมาแทบจะทุกสินค้าแล้วก็ทุกธุรกิจเลย แล้วก็เป็นเลขาบริษัทส่งออกถุงมือแพทย์ค่ะ
จบจากคณะนวัตกรรม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลังจากนั้นก็มาประกอบอาชีพเกี่ยวกับด้าน digital marketing ครับ
ก่อนหน้านี้ป่านเป็นพนักงานประจำดูแลทางด้านการตลาดค่ะ
กุ๊กกิ๊กจบจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ อาชีพครูสอนภาษาอังกฤษค่ะ
จากวิศวกรคอมพิวเตอร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ไปเรียนต่อ MBA ทางด้านการเงินที่ประเทศสหรัฐอเมริกาครับ กลับมาทำธุรกิจที่บ้านอยู่ประมาณ 10 ปี
ต้องการเข้ามาดูแลการเงินของที่บ้าน ซื้อประกันให้กับครอบครัว เพราะว่าคุณพ่อผมเจอโรคร้ายแรงมาก่อน นี่คือเหตุผลที่ผมเข้าร่วมครับ
ที่บ้านคือซื้อประกันกันอยู่แล้วค่ะ แต่กรมธรรม์เราทุกเล่มเนี่ยถูกตัวแทนทิ้งหมดเลย แล้วด้วยความที่เราเคยเป็นเซลล์ก็เลยรู้สึกว่างั้นทำไมไม่เป็นเราล่ะที่เข้ามาวางแผนการเงินของที่บ้านแล้วก็ดูแลประกันของที่บ้านทั้งหมดด้วยตัวเองค่ะ
เข้ามาศึกษาการเงินและประกันของครอบครัวนะครับ เพราะผมเชื่อว่าทุกบ้านเนี่ยควรจะมีการบริหารการเงินที่ดี รวมถึงยังต่อยอดไปเป็นรายได้ของเราได้ด้วยครับ
คนใกล้ตัวเราเนี่ยป่วยแล้วก็ใช้เงินจำนวนมากในการรักษานะคะ เรากลับมาดูกรมธรรม์แล้วไม่เข้าใจเลยว่ามันเขียนอะไรอยู่บ้าง เลยอยากที่จะเข้ามาศึกษานะคะแล้วก็ไปบอกต่อเนี่ยแต่ละคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของประกันเนี่ยให้เขาได้เข้าใจแล้วก็มีภูมิคุ้มกันค่ะ
ในช่วงนั้นลูกอายุ 3 ขวบครับ แล้วมันก็ทำให้ตัวเราเองเนี่ยเริ่มมองหาเครื่องมือที่จะมาปกป้องครอบครัวของเราทำให้เขามีความปลอดภัยทางการเงินมากขึ้น
อยากเข้ามาศึกษาการเงินและประกัน เพื่อที่จะได้ดูแลการเงินของตัวเองและที่บ้านค่ะ
เริ่มต้นเข้าสู่ธุรกิจประกัน เพราะตอนนั้นรู้สึกว่ารายได้ทางเดียวไม่สามารถที่จะทำให้เราเกษียณได้ เลยตัดสินใจเลือกอีกหนึ่งอาชีพเข้ามาเพื่อมีรายได้เพิ่มเข้ามานั่นเองค่ะ
ทำให้กุ๊กกิ๊กมีโอกาสได้ช่วยเหลือผู้คนหลายด้านเลยค่ะ ทางด้านการออมเงิน ประกันชีวิต ประกันสุขภาพ และอาชีพนี้ทำให้กุ๊กกิ๊กได้มีโอกาสเติบโตอย่างไร้ขีดจำกัดด้วยค่ะ
ผมมองมันเป็นธุรกิจครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมได้คือเรื่องของรายได้ เรื่องของการช่วยเหลือคนทั้งในด้านการเงิน การลงทุน ประกันชีวิต และสุดท้ายผมได้อิสรภาพในการหาเงินในการใช้ชีวิตที่มันหาไม่ได้จากอาชีพอื่นครับ
ธุรกิจนี้ทำให้ป่านได้พัฒนาความสามารถของตัวเองอย่างมากมาย ได้เอาความรู้ที่ได้นะคะ มาวางแผนการเงินให้กับตัวเองทำให้มีการเงินที่เป็นระบบมากขึ้น แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนๆ และก็คนใกล้ตัวให้เขามีการเงินที่ดีขึ้นด้วยค่ะ
สามารถวางแผนให้ทุกๆ ครอบครัวเนี่ยมีการบริหารการเงินที่ดีขึ้นรวมถึงตัวผมเองสามารถสร้างอนาคตได้ด้วย และตัวผมเองก็ยังมีความสุขทุกครั้งนะครับที่ได้ดูแลกรมธรรม์ของทุกๆ คน
อาชีพนี้เรากำหนดเองได้หมดเลยนะคะ ทั้งเรื่องเวลาแล้วก็รายได้สามารถช่วยให้คนคนหนึ่งที่ไม่เคยคิดเรื่องของการเก็บเงินเลยเนี่ยเขาบริหารเงินได้เป็นแค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ
ธุรกิจนี้ทำให้ผมได้ก้าวข้าม comfort zone ของตัวเอง จากคนที่พูดไม่เก่งก็กลายเป็นพูดเป็นมากขึ้น เราได้พัฒนา skill ของการสื่อสารกับคนอื่น ธุรกิจนี้ยังทำให้ผมเนี่ยได้สร้างอีกหนึ่งธุรกิจที่เกิดจากฝีมือของตัวเราเองด้วย ธุรกิจแห่งการส่งมอบความรู้ทำให้คนอื่นมีความปลอดภัยทางการเงินมากขึ้น
นิ้งเชื่อว่างานทุกงานเนี่ยให้รายได้ได้เหมือนกันหมดเลยค่ะ แต่งานนี้นะคะ นอกจากรายได้ที่มันตอบโจทย์แล้ว สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเรื่องเวลาค่ะ นิ้งเป็นลูกคนเดียวที่อยู่ในช่วงวัยที่คุณพ่อคุณแม่เกษียณเรียบร้อยแล้ว นิ้งต้องการเวลาที่จะดูแลเขาค่ะ และที่สำคัญค่ะ นอกจากรายได้แล้ว นิ้งยังมีไลฟ์สไตล์ที่ต้องการได้ในวันนี้เลย ไม่ใช่ในอีก 10 หรือ 20 ปีค่ะ
Allianz อยุธยามีบริษัทแม่ชื่อ Allianz อยู่ที่มิวนิกเยอรมนีครับ บริษัทเราเป็นบริษัทที่แข็งแกร่งมาก ๆ อยู่อันดับต้น ๆ ของโลกเลย รวมถึงในประเทศไทยก็มี partner ที่ดีมาก ๆ ทำให้เรามีทั้งความแข็งแกร่ง และความเข้าใจลูกค้ามาก ๆ ครับ เรารับฟังเสียงของลูกค้าและตัวแทนเพื่อพัฒนา Product ให้เหมาะสมกับลูกค้าอยู่เสมอ
ที่ Ascend Group เราเชื่อว่าการวางแผนทางการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคนทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นพนักงานประจำฟรีแลนซ์นักลงทุน หรือแม้กระทั่งนักธุรกิจก็ตาม เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ยังไม่เข้าใจ และมองว่ามันเป็นเรื่องที่ยุ่งยากซับซ้อน เพราะฉะนั้นวิสัยทัศน์ของพวกเราคือการส่งมอบความรู้ โอกาสทางความคิด และความสำคัญของการวางแผนทางการเงินที่ถูกต้องทำให้เรื่องที่ดูยุ่งยากกลายเป็นเรื่องง่ายๆ ทุกคนเข้าใจได้ และเมื่อคนหนึ่งคนมีการวางแผนทางการเงินที่ดี ครอบครัวและสังคมของเขาก็จะดีไปด้วย
การเรียนรู้ของทีมเราเนี่ยก็คือมีแบบระบบออนไลน์ทั้งคลิปที่อัดไว้หรือเป็นคลาสออนไลน์สด เพราะงั้นไม่ว่าเราจะอยู่เชียงใหม่นะคะ หรือภูเก็ตพังงาก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนรู้ได้หมดเลย แล้วที่สำคัญเนี่ยทีมเรามีระบบพี่เลี้ยงค่ะ จะมีคนคอยดูแลอยู่ข้างๆจนกว่าเราจะทำงานได้อย่างมืออาชีพเลยค่ะ
นอกจากกิจกรรมมากมายที่เรามี เราได้มีการเชิญวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญในด้านต่างๆ มาให้ความรู้เพื่อพัฒนาศักยภาพจากนักวางแผนการเงิน สู่การเป็นผู้แนะนำการลงทุนค่ะ
อาชีพนี้ทำได้ทุกเพศเลยค่ะ ขอแค่มีอายุ 20 ปีขึ้นไป อย่างในทีมกุ๊กกิ๊กค่ะ มีตั้งแต่อายุ 20 จนถึงวัยเกษียณเลยค่ะ แต่ขอบอกก่อนนะคะว่าอาชีพนี้ยิ่งเริ่มเร็วยิ่งได้เปรียบ
เชิญชวนทุกคนมาเป็นที่ปรึกษาการเงินรุ่นใหม่กันนะครับ ทุกวันนี้เราสามารถวางแผนการเงินได้ด้วยตัวเองแล้ว ขอแค่เข้ามาศึกษาครับ ใครที่อยากเป็นที่ปรึกษาการเงินนะครับ สามารถสมัครเข้ามาได้เลย การศึกษาแบบไหนได้ทุกคนนะครับ
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของสังคมนักวางแผนทางการเงินยุคใหม่ไปกับพวกเรา Ascend Group Together Everyone Achieve More.